แดดออกวันนี้เข้าสวนได้ อันนี้จะเป็นหัวผักกาดมันแก่หมดแล้วเนี่ย พอเขาโตแล้ว เนี่ยหัวก็ แต่หัวเขาก็จะไม่ใหญ่มากเนาะเขาก็จะเริ่มแก่ นี่จะเป็นบวบ มะเขือเทศเนาะนี่ อันนี้ก็ผักบุ้ง ใบเขาแหมๆนะผักบุ้งเนี่ย แบบปีนี้นะผักไม่งามเลย มันหนาวตลอดด้วยแหละเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นผักชี ผักชีก็บ่อยๆดูเนี่ย จะเป็นผักชี ลาวเนาะแล้วก็ผักชีไทย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อ ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย เนาะ ที่เขาใส่กับเอ่อผัดไทยอ่ะแต่ต้นเขาก็บอยบอยบอยดูเนี่ยบอยจริงๆ เห็นไหม ผักอะไรก็บอยหมด อันนี้ก็จะเป็นแครอทเนาะเขาไม่เกิดเนี่ย ก็เลยเอามาลงใหม่อีกเนี่ย สลัด สลัดก็แล้วอันนี้ก็หอยกินหมดเนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้ก็ยังยังเหลือเยอะอยู่เนาะแต่เขาก็จะเริ่มแก่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันหัวผักกาดเนี่ย ส่วนอันนู้นก็สตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่ก็ บายแล้วจ้ะ เก็บประมาณ หกเจ็ดชุดเนาะ เริ่มบายจ้ะก็ยังมีลูกนิดๆหน่อยๆอันนี้ อันนี้เอามาปลูกใหม่เนาะยายเขามาปลูกใหม่ ผลไม้กระสวนก็กำลัง เริ่มสุกเนาะ เห็นไหมเนี่ยแต่ปีนี้เขาไม่ค่อยดกนะลูกอันนี้ เห็นไหม ก็จะมีสองสีเนาะสีเขียวกับออกจะสีม่วงๆเนี่ย อันไหนที่ปลูกเรากินได้ก็ปลูกเนาะผลไม้ นี่ส่วนอันนี้ก็เนี่ย ลูกเกดเนาะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองทุกคน จะสุกแล้วเนี่ย เห็นไหมเต็มเลย ดกดก พรชอบเอ่อ พอสุกอะพรชอบทำกินกับน้ำจิ้มเนาะ คือน้ำปลาหวานอะอร่อย นี่อันนี้ก็ นี่ ผลไม้ก็ปลูกเยอะอยู่จ้ะ อันนี้เชอรี่ก็อย่างที่ให้เห็นตอนนั้นเนาะ คือเก็บแล้วนี่ลูกเน่าเขา นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกแพร นี่ แพรแล้วก็แอปเปิลเนาะนี่ อันนู้นก็จะเป็นเอ่อเนกตาลีนน่ะเนาะนู้นไกลๆนู่น ดูแอปเปิลปีนี้ก็ดกดกเห็นไหม ลูกแพรนี่ยิ่งดกนี่ ปลูกหมดแหละจ้ะ
Vielleicht, vielleicht überlegen wir noch.
เหลือหอย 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 เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนี้ อันนี้ นี่ อุ้ย อันนี้สีแดงนี่ทุกคนดูนี่ โอ้ย ปีนี้ลูกใหญ่มากเลย เริ่มสุกหมดเนาะ ดกด้วย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทุกกิ่งเลยนะ ทุกกิ่งเลยเนี่ย ดกดก พอพรตัดเออ ปีที่แล้วเนาะพรตัดยอดเขา ตัดยอดเขาออกหมดเลยเราให้เขาไอ้นี่ใหม่รัดใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่เนาะนี่ พรปลูกหมดนะเนี่ยผลไม้ เนี่ยเขากำลัง กำลังเป็นลูกอันนี้ เห็นไหม อู้ยผดโผดูลูกเขา ดูลูก ลูกใหญ่มากดูเนี่ย เอ้ยสอน นี่แหละเนาะ ความสุขของคนอยู่ เมืองนอกเนาะได้ปลูกผักปลูกผลไม้กินเองเนาะ ก็จะประมาณนี้ ถึงจะไม่ผลไม้ไม่เหมือนบ้านเราแต่ก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็กินของบ้านเขานี่แหละ นี่เห็นไหม โอ้ยเยอะแยะ กินไม่หวานไม่ไหวหรอกจ้ะ สตรอเบอรี่อันนี้ที่เห็นต้นเขาต้นเล็กๆนี่ก็เอามาลงใหม่นั่นแหละจ้ะแต่เขาก็ยังมีลูกให้ได้กินเนาะ เนี่ยเห็นไหม นี่ พรเก็บไปหกเจ็ดชุดแล้วแหละจ้ะวันวายแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็อัปเดตสวนให้ดูเนาะ นี่เชอรี่ที่เก็บนี่แหละ โอเค โอเคจ้ะ